สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผม เอ่อเมื่อสองอาทิตย์ที่แล้วเอ่อแม่ชีโทรมา ต้องการที่ดินแปลงเล็กเอาไว้ปลูกบ้านเนาะ แล้วท่านเองท่านต้องการจะนั่งสมาธิผมก็เอ๊ะมาคิดว่า เราเคยมีที่ดินแปลงเล็กอยู่ตรงไหนบ้างนะครับท่านผู้ชม เออผมพาท่านผู้ชมมาที่ ตำบลทากาศนะอำเภอแม่ทาท่านผู้ชมจังหวัดลำพูนเออเมื่อคืนนี้ฝนตกประมาณตีสี่นะครับแล้วเช้านี้ก็ยังลงเม็ดปล่อยๆอยู่ประมาณตีห้านะตกหนักมากๆเลยท่านผู้ชม เออตรงนี้จะเป็น เออลำเหมืองสาธารณะนะครับนี่นะ เนี่ยน้ำไหลเข้าไปเนี่ยเออเข้าเออแปลงเกษตรนะครับส่วนใหญ่ก็ปลูกลำไยเป็นหลักเลยแถวนี้ เนี่ยนะครับ แล้วก็ตรงเนี้ยเป็นเส้นทางที่เข้าแปลงที่ดินวิ่งออกไปเนี่ยจะเป็นถนนสองเลนนะท่านผู้ชมเออเนื่องจากว่าฝนมันตกทุกวันเพราะฉะนั้นเนี่ยหญ้ามันจะขึ้นรกหน่อยแต่เส้นตรงนี้นะครับเส้นทางนี้นะครับวิ่งเข้าไปเนี่ยก็เป็นหมู่บ้านนะ เออในส่วนของ อ่าด้านนี้อ่ะเรามาชมนิดนึง เป็นแม่น้ำแม่ทานะ เออที่ผ่านมาเนี่ยฝนตกเกือบทุกวันอ่าทีนี้เราก็มาดูระดับน้ำเนี่ยนะ ก็ยังห่างจากตลิ่งเยอะนะครับตรงนี้ก็เป็นประตูระบายน้ำนะครับนี่นะ ที่ไหลเข้าเออแปลงเกษตรกรนะครับฝั่งนี้นะ น้ำที่ไหลตรงนี้ท่านผู้ชม ไหลไป ศพเมยไหลไป ตำบลมะกอกเนี่ยครับป่าซางเนี่ยนะครับเนี่ยนะ ไหลไปเนี่ยตรงเนี้ย แล้วก็ในส่วนของฝั่งนี้พอไหลมามันก็จะเป็น เอ่อฝายชะลอน้ำนะครับฝั่งนี้นะท่านผู้ชม เมื่อ ปีที่แล้วนะครับ มีที่ดินตรงนู้นหนึ่งแปลง อ่าก็ปิดการขายไปแล้วนะครับฝั่งนู้นนะ นี่มาชมภาพบรรยากาศนะครับ เพราะว่าฝนยังคงลงเม็ดอยู่นะท่านผู้ชมนะอ่าทีนี้เรามาชมในส่วนของที่ดินแปลงเล็ก เอ่อฝนตกทุกวัน หญ้าขึ้นดีมากเลยครับท่านผู้ชมโหสุดยอดเลยเมื่อกี้นี้ผมโทรสอบถามจากเจ้าของทรัพย์แล้ว เออเนื่องจากว่าเจ้าของทรัพย์เนี่ยอยู่กรุงเทพนะครับ เออแล้วก็ราคาเนี่ยอ่าขยับลงมานะจากเดิม สามแสนแปดหมื่น เนี่ยก็อยู่ที่ สองแสนห้าหมื่น นะครับ เออราคาไม่แรงนะ แล้วก็ในส่วนของหน้าแปลงเนี่ยเนื่องจากว่าหญ้ามันขึ้น เยอะมากๆเลยท่านผู้ชม เนี่ยนะ เออแปลงที่ดินเนี่ยเจ้าของเนี่ยเขาล้อมรั้วไว้แล้วมาเดี๋ยวผม พาเข้าตรงนี้ดีกว่า เนี่ยเดินผ่านแปลงเพื่อนบ้านเนี่ยนะ ด้านหลังเนี่ยจะมีเพื่อนบ้านรู้สึกว่าเขาจะ ปลูกเห็ดนะ ผมเห็นโรงเรือนนะ ตรงนี้จะเป็นแปลงเพื่อนบ้านนะที่เขาล้อมรั้วไว้นะครับ เนื้อที่สองร้อยตารางวาท่านผู้ชม เจ้าของทรัพย์ก็เปิดราคาไว้ที่ สองแสนห้าหมื่น นะครับ นี่นะหญ้ามันจะขึ้นรกหน่อยนะ ตรงนี้เป็นแปลงเพื่อนบ้านนะนี่นะ ปลูกกล้วย ปลูกกล้วยปลูกมะกอ ปลูกมะขามเนี่ยนะครับ เนี่ยนะอันนี้จะเป็นในส่วนของ เอ่อแปลงที่ดินเปล่านะครับเออเพราะฉะนั้นเนี่ย ก่อนหน้านี้ผมทำคลิปสั้นไปนะครับเออเนื่องจากว่าผมไป เออ เสียภาษีก็ติดต่อเจ้าหน้าที่นะครับแล้วผมจ่ายล่าช้าจ่ายล่าช้าไปหนึ่งเดือนก็โดน ปรับไปที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ท่านผู้ชมเออเพราะฉะนั้นเนี่ยแปลงที่ดินเนี่ยถ้าเกิดว่ามันเป็นแปลงที่ดินเออปล่อยรกร้างว่างเปล่าเนี่ยมันจะเสียภาษีเยอะอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ย ท่านผู้ชมสังเกตดูในส่วนของแปลงเพื่อนบ้านเนี่ยเนี่ยนะเขาจะปลูกมะขาม นี่นะที่มันมีแนวเขตแล้วก็ล้อมรั้วเนี่ยนะครับ นี่นะเขาจะปลูกมะขาม แล้วก็ด้านหลังนี่จะปลูกกล้วยปลูกมะกอเนี่ยนะมันก็สามารถประหยัดภาษีไปได้เยอะนะท่านผู้ชมนี่นะแล้วด้านหลังเนี่ยจะเป็นต้นไผ่ นี่ลักษณะนี้ก็ช่วยได้เยอะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนของ เออเราเองเนี่ยถ้าเกิดเราปล่อยที่ดินให้รกร้างว่างเปล่าเนี่ยเราก็จะโดนภาษีเยอะนะท่านผู้ชม นี่นะในส่วนของแปลงที่ดินเรานะครับ หญ้ามันขึ้นรกมากเลยท่านผู้ชม เนี่ยนะ นี่เจ้าของนี่เขาล้อมรั้วลวดหนามไว้แล้วเรียบร้อย เนี่ยนะครับ แล้วฝั่งนู้นเนี่ยมันจะเป็น เออแนวรั้วเนี่ยนะ ซึ่งเป็นรั้วลวดหนามมองตรงไปตรงนี้มีเพื่อนบ้านนะครับท่านผู้ชมรูปแปลงที่ดินเป็นรูป สี่เหลี่ยมคางหมูนะครับ เนี่ยตรงเนี้ย พูดถึงว่าถ้าท่านผู้ชมสนใจเนี่ยเดี๋ยวเจ้าของเขาก็ให้ชาวบ้านเนี่ยซึ่งเป็นผู้รับเหมานะ มาตัดยงตัดหญ้าตรงนี้มันก็จะเตียนโล่งเลยเพราะว่าในส่วนของที่ดินแปลงเล็กเนี่ยถ้าเกิดเราไปหาในหมู่บ้านเนี่ยโอ้มันไม่มีหรอกครับเพราะว่าคุณลูกค้าเนี่ยหลายท่านเนี่ย ไม่ต้องการบ้านพร้อมที่ดินอย่างบางท่านเนี่ยต้องการจะปลูกบ้านเองและ ต้องการที่ดินเปล่านะครับ ในส่วนของการปลูกบ้านการสร้างบ้านเนี่ยผมเคยแจ้งไปหลายคลิปแล้วถ้าท่านไม่มีช่างเนี่ยโทรมากินกลางมาเพราะว่าผมมีช่างมีผู้รับเหมานะท่านผู้ชมนะ เนี่ยตรงนี้เป็นแปลงที่ดินเรา เนี่ยแล้วขวามือตรงนี้มีเพื่อนบ้าน มันจะมีแนวรั้วอยู่นะท่านผู้ชมนะ รูปแปลงที่ดินเป็นรูปสี่เหลี่ยมคางหมูนะครับ นี่นะมันก็แหลมไปตรงนู้น ตรงนี้ผมไม่แน่ใจว่ามีหมาเพื่อนบ้านเปล่า เนี่ยตรงนี้รู้สึกว่าเขาจะปลูก เห็ดนะ ดูจากทรงแล้วเนี่ย เนี่ยนะเนี่ย มีแท้งน้ำเนี่ยนะครับ ให้ผมเข้าไปดูนิดหนึ่ง ไม่รู้มีคนอยู่ป่ะอันนี้เป็นแนวเขตนะท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวผมเดินข้ามไปนิดนึง เนี่ยตรงนี้เป็นโรงเรือนนะครับ เนี่ยเป็นโรงเรือนผมว่าเพื่อนบ้านน่าจะเพาะเห็ดแล้วด้านหลังเนี่ยเป็นเอ่อสลับแกะสลักนะท่านผู้ชมนะ เนี่ยตรงนี้มันจะมีแทงน้ำตรงนี้เป็นแปลงเพื่อนบ้านละ นี่นะ เรากลับสู่ แปลงที่ดินเรา เนี่ยจะมีแนวรั้วอยู่นะท่านผู้ชมนะ นี่ของเราก็แหลมไปนู่นเลยแล้วก็ตรงมานี่ ความกว้างของหน้าแปลงนี่อยู่ที่สิบหกเมตรนะท่านผู้ชมนะ เออในส่วนรูปแปลงที่ดินเนี่ยเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้นะท่านผู้ชมนะ เออในส่วน เออก่อนหน้านี้ผมทำคลิปไปเนี่ย มีท่านผู้ชมสอบถามมา เกี่ยวกับภาพมุมสูง ภาพมุมสูงเนี่ย โดรนไม่สามารถบินได้นะท่านผู้ชมนะ เออเขาห้ามบินทั่วประเทศเลยตั้งแต่วันที่เท่าไหร่อ่ะ สามสิบตั้งแต่วันที่สามสิบเนี่ย จนไปถึงวันที่สิบห้าเดือนนี้นะครับสิงหาเนี่ย ห้ามบินทั่วประเทศนะครับ ถ้าเกิดฝ่าฝืนเนี่ย โดนทั้งจำทั้งปรับเลยท่านผู้ชมไม่คุ้มครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยภาพมุมสูงเนี่ยงดไปก่อนนะ ขอให้ท่านผู้ชมเข้าใจนะครับเพราะก่อนหน้านี้มีโทรมาหาผมเพราะว่าผมทำคลิปเอ่อรู้สึกว่าจะเป็นบ้านสวน ซึ่งลงคลิปไปประมาณสามวันสี่วันเนี่ยประมาณนี้แหละแล้วก็อยากจะเห็นในส่วนภาพมุมสูงผมก็อธิบายไปแล้วว่าเออช่วงนี้มันเป็นช่วงที่ทางหน่วยงานราชการเนี่ยเขาแจ้งมาว่า ห้ามบินทั่วประเทศนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เราเองเราก็ไม่สามารถจะบินได้นะ เออก็ต้องกราบขอประทานอภัยนะครับแล้วก็หลังวันที่สิบห้าเดี๋ยวดูอีกทีนึงว่าจะมีข้อมูลข่าวสารจากหน่วยงานราชการยังไงบ้างนะครับฝ่าฝืนเนี่ยมันไม่คุ้มหรอกท่านผู้ชมนี่นะครับให้ชมอีกครั้งหนึ่งนะแนวรั้วมานี่นะ นี่นะแนวรั้วมานี่ รูปแปลงที่ดินตามแจ้งนะท่านผู้ชมนะเป็นรูปสี่เหลี่ยมคางหมูนะครับ ส่วนความสูงจากระดับน้ำทะเล สามร้อยสี่สิบสามเมตรนะหน้าแปลงที่ดินของเราอยู่ด้านหน้านะ เอ่อที่มีต้นยูคาใหญ่ๆเนี่ยพอถัดไปก็จะเป็นน้ำแม่ทาแล้วท่านผู้ชมนี่นะ พิกัดอยู่ที่ตำบลทากาศนะ อำเภอแม่ทาท่านผู้ชมจังหวัดลำพูนนะส่วนการเดินทางอ่ะไปป้อมตำรวจไปเซเว่นนะครับ เอ่อไปตลาดนัดใช้ระยะเวลาเพียงแค่ห้านาทีเท่านั้นนะท่านผู้ชมนะไม่ไกลนะส่วนการเดินทางไปศูนย์ราชการเนี่ยไปสถานีตำรวจสถานีรถไฟแล้วก็โรงพยาบาลนะครับห่างจากแปลงที่ดินเนี่ยสิบห้ากิโลเมตรสิบห้ากิโลเมตรนี่ก็ขับรถน่าจะประมาณสักสิบนาทีก็น่าจะถึงนะครับท่านผู้ชมนะอ่าโอเคนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่มีความสนใจนะครับยกหูนะการชมทรัพย์แจ้งล่วงหน้าวันถึงสองวันนะท่านผู้ชมนะขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ
I never really know what's going On. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out.